สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องเวยเวยเธอยิ้มโลกละลาย ก่อนจะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเวยเวยสาวเรียนวิทย์คอมที่เธอชอบเล่นเกมมาก และวันนี้เธอก็กำลังเล่นเกมอยู่ ซึ่งกำลังจะปราบศัตรูอย่างจริงจังเอามากๆ แต่แล้วจังหวะที่เธอกำลังจะเข้าไปจัดการศัตรูได้สำเร็จ จู่ๆที่หอเธอก็ดันไฟดับซะอย่างนั้น จึงทำให้นางเอกต้องรีบออกไปที่ร้านเกมที่มหาลัยอย่างไวที่สุด นางเอกรีบมากๆ ปั่นจักรยานจนเกือบชนกับจักรยานอีกคันหนึ่งเข้าให้ เมื่อเธอได้เข้าล็อกอินเข้าไปในเกมอีกครั้ง หลูเว่ยเว่ยเว่ยยังเธอก็เข้าไปจัดการศัตรูได้อย่างสบายมาก นางเอกดีใจมาก สำหรับเพื่อนๆที่ชอบอ่านการ์ตูน comic มังงะทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องดีๆจะมาบอกทุกคนนะครับ เพื่อนๆเคยพบปัญหาแบบว่าไม่รู้จะหาการ์ตูนที่ไหนอ่าน หรือไม่มีการ์ตูนให้อ่านฟรี แนวสไตล์การ์ตูนก็น้อย วันนี้ผมมีแอปใหม่ ทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือแอป iManga แอปเนี้ยโหลดฟรีเลยนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค้นหาง่ายๆ เพียงแค่พิมพ์คำว่า iManga ใน Play Store แล้วก็ค้นหาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นก็ได้เจอละ กดติดตั้งแอปก็เปิดใช้ฟรีกันได้เลย หรือว่าผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ตรงคอมเมนต์ข้างล่าง โหลดกันได้โดยตรงเลยนะครับ แอปนี้มีการ์ตูนแนวสไตล์ที่ผู้หญิงชอบด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ความรัก แนวโรงเรียน ดราม่า การ์ตูนวาย หรือการ์ตูนตลกที่สำคัญการ์ตูนทุกเล่มเป็นภาพสีทั้งหมด ภาพสวยดูดีเลยล่ะ เนื้อหาก็สนุกดึงดูดมาก อย่างเช่นเรื่องนี้ผมแนะนำรอยกัดที่อ่อนหวาน เรื่องนี้จะเกี่ยวกับความรักระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ เมื่อเจ้าชายแวมไพร์ตกหลุมรักสาวรับใช้ ในที่สุดความรักที่แท้จริงจะสามารถทำลายพันธนาการได้หรือไม่ คนที่สนใจเรื่องนี้โหลดแอปมาดูพร้อมกันกับผมได้เลยนะครับ ส่วนการ์ตูนแนวสไตล์ที่ผู้ชายชอบ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซี แอคชั่นหรืออื่นๆ อย่างเช่นการ์ตูน Super Cute เรื่องนี้จะเกี่ยวกับวัยรุ่นชายที่รับ cube ลึกลับ และเปิดทางสู่พลังพิเศษ การ์ตูนนี้จะมีพลังพิเศษแอคชั่นการต่อสู้ นอกจากนี้ตอนนี้โหลดแอปให้ 5 ดาว แล้วก็แชร์แอปยังได้รับเพชรฟรีในศูนย์กิจกรรมภายในแอปนะครับ แอปนี้อย่าพลาดเลยนะ โหลดมาอ่านการ์ตูนกันเลย นางเอกเป็นผู้เล่นอันดับ 7 ในเซิร์ฟเวอร์ และเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ติด1ใน 10 สักพักเพื่อนก็ขอร้องให้เธอเข้าไปช่วยในเกม เพราะกำลังโดนบุกจัดการอย่างหนัก นางเอกรีบตอบตกลงที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนทันที แต่แล้วก็ดันมีผู้เล่นมืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เข้ามาช่วยเพื่อนๆของนางเอกแทน และไม่นานก็ปราบศัตรูตายเรียบภายในพริบตา คนที่เล่นก็คือหนุ่มเสื้อขาวที่นั่งอยู่ในร้านนี้เอง แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น นางเอกกลับมาดูที่หน้าจอตัวเองอีกครั้ง สักพักเธอก็ถูกท่านเจ้าสำนักในเกมเรียกเธอไปขอหย่า นางเอกแต่งงานในเกมก็เพื่อให้ได้ช่วยผ่านภารกิจในเกมเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงเดินไปหย่าตามที่ท่านเจ้าสำนักนัดหมายไว้ทุกอย่าง เมื่อนางเอกหย่าในเกมเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้ข่าวจากเพื่อนสนิทว่าเจ้าสำนักเนี่ยที่เพิ่งหย่าไป เขากำลังจะไปแต่งงานกับสาวในเกมอีกคนที่เป็นสาวที่สวยมากๆ และก็มีรูปโชว์ตัวจริงซะด้วย นางเอกสิดันไม่มีรูปเลยสักรูป และนางเอกก็ไม่อยากให้ทุกคนรู้ด้วยว่าเธอคือหลูเว่ยเว่ยเว่ยจนทุกคนในเกมต่างมองว่าที่จริงแล้วคนเล่นเก่งระดับนางเอกเนี่ยต้องเป็นผู้ชายแน่ๆ แมนทั้งแท่ง เท่านั้นแหละคนสวยอย่างนางเอกก็แทบสำลัก ซึ่งเพื่อนรักที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ฮาเช่นกัน นางเอกเข้าไปอ่านข่าวในเพจของมหาลัย เธอก็พบว่ามีข่าวว่าเธอนั้นเป็นเด็กเสี่ย นางเอกเห็นว่าในแว่นซึ่งเป็นนักศึกษาคณะวารสารศาสตร์ ประธานศูนย์ข่าวของมหาลัยเป็นคนโพสต์ ดังนั้นเธอจึงไปหาเขาถึงที่ห้องเรียนของคณะวารสารทันที เมื่อไปถึงนางเอกก็เข้าไปเอาคืนด้วยการแฮ็กข้อมูลท่องเว็บของในแว่นได้ทั้งหมดว่าในแว่นนั้นชอบเข้าเว็บโป๊ในระหว่างที่เขาเข้าเวรทำงานที่ตึกของคณะวารสาร นางเอกโชว์หลักฐานให้คนอื่นๆได้เห็น และบอกความจริงเรื่องรูปถ่ายที่ในแว่นไปถ่ายมา ซึ่งจริงๆแล้วนางเอกนั้นแค่ไปทำงานพิเศษและลงมาจากรถหรูของนายจ้างเท่านั้น แต่ก็โดนโยงไปว่าเป็นเด็กเสี่ย ซึ่งเมื่อนางเอกปรับทัศนคติของนายแว่นเรียบร้อยแล้ว เธอก็ต้องขอตัวกลับ ซึ่งนายแว่นในตอนนี้ก็ชอบในความสวยและความเก่งของนางเอกเข้าซะแล้ว วันต่อมาในระหว่างที่พวกของนางเอกกำลังซื้อของในร้านสะดวกซื้ออยู่นั้น พวกเธอก็เจอเข้ากับหนุ่มที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนอย่างพระเอก พระเอกเป็นรุ่นพี่ และเขาก็กำลังเดินมาแก้สมการที่กระจกที่ติดฟิล์มให้เพื่อนๆเขาได้ดู ซึ่งนางเอกและเพื่อนๆที่อยู่ข้างในก็ต่างจ้องพระเอกกันตาไม่กระพริบ เพราะทั้งหล่อและเก่งทุกอย่าง นางเอกจ้องเข้าไปในสมการที่พระเอกกำลังแก้อยู่ และเธอก็ชื่นชมรุ่นพี่คนนี้มากๆ เรียกได้ว่าเป็นชายในฝันกันเลยทีเดียว พระเอกเคลียร์โจทย์ปัญหาได้หมด และเมื่อเขากำลังจะเดินเข้ามหาลัย ก็มีสาวดาวคณะเข้ามาหาพระเอกและมาสารภาพรัก และชวนพระเอกไปดูการแสดงของเธอ เมื่อพูดจบก็ยื่นการ์ดให้กับพระเอกอย่างมั่นใจมากๆ แต่พระเอกกลับตอบว่า ขอโทษทีนะ พรุ่งนี้ฉันต้องทำงานน่ะ นางเอกที่แอบมองอยู่ เธอก็เศร้าใจแทนดาวคณะคนนั้นมากๆ สาวๆกลับมาที่ห้องกันหมด นางเอกก็เข้าเกม และพบว่าเจ้าสำนักของเธอกำลังจัดงานแต่งงานใหม่อยู่พอดี แต่แล้วจู่ๆก็มีแมลงสาบบุกเข้ามาในห้อง ซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของสาวห้าวอย่างนางเอก ที่ต้องเป็นคนไปจับให้กับเพื่อนๆ และเธอก็ดันเผลอมือไปโดนเมาส์เขาอย่างจัง ตัวละครในเกมของนางเอกก็เดินเข้าไปเดินเข้าไป ตรงเข้าไปขัดขวางงานแต่งงานของเจ้าสำนักแบบไม่ได้ตั้งใจ นางเอกกลับมาดูที่หน้าจออีกครั้ง เธอก็งานเข้าโดนคนด่ากันทั้งเซิร์ฟเวอร์ หาว่าไปแย่งสามีเก่ากลับมา ทันใดนั้นผู้เล่นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟก็เข้ามาปรากฏตัวและมาขอเป็นเพื่อนกับนางเอก นางเอกที่นั่งเล่นเกมอยู่ก็ทั้งตกใจและดีใจมากๆ เขาถามนางเอกในเกมว่าคิดยังไงกับงานแต่งงานนั่น นางเอกก็คิดว่านี่แค่มาชวนแชทเล่นหรือเนี่ย และเธอก็ตอบว่าอลังการงานสร้างดีค่ะ เขายิงตรงถามนางเอกว่าอยากเห็นงานแต่งงานใหญ่กว่านี้ไหม แต่งงานกับฉันสิ นางเอกเมื่อได้ฟังแบบนี้ เธอก็ไม่คิดอะไร เพราะก็แค่แต่งงานในเกม ดีซะอีกที่ได้แต่งกับคนเก่งๆแบบนี้ เธอจึงรีบชวนไปแต่งงานมันซะเดี๋ยวนี้เลย แต่พระเอกกลับบอกว่ายังก่อนเขาขอเตรียมงานซะก่อน ซึ่งเขาก็แอบยิ้มในความรีบร้อนของนางเอก พระเอกออกจากเกมและมาประกาศกับเพื่อนๆว่าเขากำลังจะแต่งงาน เพื่อนก็งงว่าแฟนก็ยังไม่มีจะแต่งกับใครล่ะ พระเอกก็เฉลยว่าก็แต่งในเกมไงล่ะ พระเอกดูจริงจังมากๆกับการแต่งงานในครั้งนี้ ส่วนนางเอกก็บอกเพื่อนๆว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับมือหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ เพื่อนเมื่อได้ยินก็ตื่นเต้น รีบเข้ามาถามว่ามือหนึ่งคนนั้นน่ะหน้าตาเป็นยังไงหรอ นางเอกก็บอกว่าฉันไม่รู้ เมื่องานแต่งงานของนางเอกถูกจัดขึ้น พระเอกก็ให้ของขวัญซึ่งเป็นของหมั้นให้กับนางเอก แต่นางเอกก็ไม่เอา แต่เขาก็บอกให้เธอรับไปเถอะ เอาไว้ต่อสู้ในอนาคต ซึ่งนางเอกต้องยอมรับจนได้ นางเอกไม่ยอมเป็นผู้รับฝ่ายเดียว เธอให้สินสอดกับพระเอกเช่นกัน งานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างอลังการและสวยงามมาก จนนางเอกที่นั่งดูอยู่ข้างนอก ชักที่จะเริ่มเคลิ้มตาม พระเอกแนะนำให้นางเอกรู้จักกับเพื่อนอีก3คน ซึ่งเพื่อนก็ยังคิดว่านางเอกเป็นผู้ชายอยู่ดี แต่สุดท้ายเพื่อนทั้ง3คนก็ยอมรับให้นางเอกนั้นเป็นพี่สะใภ้ในเกมเรียบร้อยแล้ว เมื่อพระเอกนั้นโชว์พลังในเกมของเขาซัดจนดอกซากุระปลิวออกมาอย่างสวยงามมาก และพานางเอกโบยบินขึ้นไปบนฟ้า ถึงแม้ว่าจะเป็นเกม แต่นางเอกของเราและพระเอกก็ฟินไปกับบรรยากาศที่หวานมาก ซึ่งในตอนนี้ผู้คนในเกมก็ต่างอิจฉานางเอกมากๆ ส่วนงานแต่งของเจ้าสำนักสามีเก่าของนางเอกก็ดูด้อยกันไปเลย นางเอกยังคงฟินมากกับงานแต่งไม่หาย จนเธอนั่งเรียนไปก็ยิ้มไป เมื่อลงมาจากตึกก็พบว่านายแว่นมาตามจีบนางเอกถึงที่หน้าตึกซะอย่างนั้น ซึ่งนางเอกก็รีบปฏิเสธ เพราะไม่ชอบคนแบบนี้มากๆ เธออ้างไปว่าอยากมีแฟนเรียนคณะเดียวกัน ส่วนพระเอกก็รู้มาจากเพื่อนว่ามีคนตามจีบนางเอก ซึ่งพระเอกก็เดินลงมาจากตึกและตั้งใจจะเดินไปช่วยนางเอก แต่นางเอกเป็นคนฉลาดมาก เธอก็เลยอ้างว่า มีคนที่เธอปลื้มอยู่เป็นรุ่นพี่คณะเดียวกันนางเอกเอาชื่อของพระเอกมาอ้างว่าเธอชอบพี่เขามากๆและเพ้อพูดชมพระเอกสารพัดว่าดีไปหมดทุกอย่างจนพระเอกมายืนอยู่ข้างหลังนางเอก เมื่อนางเอกหันไปเจอเท่านั้นแหละเธอก็ถึงกับเข่าอ่อนไม่รู้ว่าจะทำหน้ายังไงดีแต่ก็ต้องปั่นจักรยานกลับหอต่อไปให้ได้ ส่วนพระเอกก็อมยิ้มในความน่ารักของเธอ พระเอกและเพื่อนได้รับความสนใจจากบริษัทหนึ่งให้เขียนเกมขึ้นมาใหม่พวกเขาให้เวลาในการนำเสนองาน3วันเท่านั้นดังนั้นพวกพระเอกและเพื่อนๆจึงต้องมารีบปั่นงานกันอย่างไวที่สุด นางเอกมาที่ร้านเกมนี่บ่อยๆและเธอก็มีเพื่อนสนิทที่นี่หนึ่งคนซึ่งเขาก็กำลังแอบรักคนในเกมอยู่นางเอกไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นมาก่อนจึงได้ล้อเพื่อนอย่างสนุกสนานจนเขานั้นเริ่มอายนางเอกยิ้มและสงสัยว่าความสัมพันธ์ในเกมน่ะมันจะพัฒนามาเป็นชีวิตจริงได้จริงๆหรอ เมื่อเธอเข้าไปในเกมก็พบว่าเจ้าสำนักของนางเอกเรียกพบและนางเอกก็โดนกล่าวหาเพราะมีคนแอบอิจฉานางเอกอยู่จนตอนนี้นางเอกมีปัญหากับสำนักเก่าซะแล้วนางเอกเธอจึงตัดสินใจลาออกจากสำนักเก่าด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ ด้านพระเอกก็เตรียมจัด present งานเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อเขาได้รู้ข่าวว่านางเอกนั้นถูกขับไล่ออกจากสำนักเพราะถูกใส่ร้ายเขาก็รู้ดีว่านางเอกคงจะเสียใจมากๆดังนั้นในวันต่อมาเขาจึงท้าดวลเจ้าสำนักของนางเอกเพื่อปกป้องเธอในฐานะสามีซึ่งเจ้าสำนักก็คือในแว่นซึ่งก็ให้พระเอกรออยู่นานสองนานกว่าจะมา login ได้ ส่วนนางเอกนั้นที่เพิ่งรู้ข่าวว่าสามีไปท้าดวลเจ้าสำนักเก่าเธอก็รีบไปนั่งเล่นที่คอมเช่นกันซึ่งนางเอกก็อยู่ในสายตาของพระเอกตลอด เมียใหม่ของเจ้าสำนักได้ให้ยาฟื้นพลังกับเจ้าสำนักเผื่อว่าถ้าแพ้จะได้ใช้มันเมื่อถึงเวลาเริ่มดวลพระเอกก็จัดหนักใส่เจ้าสำนักจนเขาสู้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเจ้าสำนักลอยขึ้นบนฟ้าจนตกมาลงน้ำซึ่งนางเอกก็ทึ่งในฝีมือของพระเอกมากๆเจ้าสำนักต้องใช้ยาเพิ่มพลังของเมียใหม่ที่เพิ่งให้มาเมื่อกี้ และเมื่อฟื้นพลังขึ้นมาเขากลับจะเข้าไปทำร้ายนางเอกซึ่งเธอก็แค่มาเชียร์สามีของตัวเองเฉยๆพระเอกเห็นดังนั้นจึงเข้าไปปกป้องนางเอกและจัดการเจ้าสำนักถีบกระเด็นจนป้ายสำนักนั้นพังลงมาทับเสียหน้าสยับเยินในแว่นอารมณ์เสียเลิกเล่นทันทีแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าในแว่นนั้นคือเจ้าสำนัก เพื่อนๆขอตู้ไปหาอะไรกินก่อน ซึ่งพระเอกเห็นว่านางเอกกำลังเล่นคอมอยู่ข้างหน้าของเขา เขาจึงพิมพ์ไปบอกนางเอกว่า เวยเวยฉันอยากพาเธอไปที่ที่หนึ่งน่ะ พระเอกพานางเอกไปยังยอดเขาอาทิตย์อัสดง ซึ่งคนที่ติด1 ใน 5ของเซิร์ฟเวอร์ของเกมเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์มาที่นี่ได้ แต่นางเอกมาได้ก็เพราะว่าเธอเป็นภรรยาของพระเอกนั่นเอง นางเอกเริ่มประทับใจในความเอาใจใส่ของพระเอกในเกม ซึ่งพระเอกก็นั่งแอบมองนางเอกอยู่ข้างหลัง และแชทคุยกับเธอ นางเอกเริ่มอินกับการเป็นภรรยาของพระเอกเรื่อยๆ ส่วนพระเอกนั้นก็ยังคงแอบมองนางเอกอยู่ แต่ก็ยังไม่กล้าเผยตัวจริงให้เธอรู้ ต่อมานางเอกและพระเอกก็จับคู่กันดวลกับคู่รักระหว่างเซิร์ฟเวอร์อื่น จนพวกเขาทั้งคู่ได้เข้าสู่นัดชิง ซึ่งคู่ชิงชนะเลิศก็คือคู่รักในเกมและในชีวิตจริงด้วย นางเอกก็อวยพรให้คู่รักนั้นรักกันนานๆ ซึ่งพระเอกเห็นแล้วก็เริ่มอยากจะเป็นคู่รักจริงๆกับนางเอกบ้างซะแล้ว เขานัดนางเอกเจอกันตอน1 ทุ่มเพื่อแข่งนัดชิง เพราะช่วงบ่ายนั้นติดประชุมงานเกมกับลูกค้านางเอกก็ตอบตกลงตามนั้น นางเอกเธอแอบเห็นว่าพระเอกตั้งสถานะบนหัวชัดเจนเลยว่าเป็นสามีของนางเอก ดังนั้นนางเอกเธอก็ตั้งสถานะแบบนั้นบ้าง ทั้งคู่เริ่มรู้สึกผูกพันกันในเกมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆซะแล้ว การพรีเซนต์งานของพระเอกดูเหมือนว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ลูกค้าก็ยังไม่รีบตอบตกลง ลงทุนกับทีมของพระเอก และก็ต้องรอฟังผลกันต่อไป ด้านนางเอกก็มารอพระเอกในเกมเพื่อจะเข้าไปแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ และเธอก็รอแล้วก็รอเล่า พระเอกก็เงียบไม่ยอมล็อกอินเข้ามาสักที จนสุดท้ายนางเอกก็ต้องผิดหวัง เพราะเขาไม่มาซะแล้ว และสุดท้ายนางเอกก็ต้องแพ้ไป เธอผิดหวังจากเกมไม่เท่าไหร่ แต่ผิดหวังยิ่งกว่าก็คือ พระเอกไม่มาตามสัญญาต่างหาก นางเอกเดินกลับหอพักตามลำพัง เธอคิดถึงแต่พระเอกที่อยู่ในเกม จนมองไปทางไหนก็เห็นแต่หน้าเขาคนนั้น วันต่อมาที่โรงอาหารก็เจอพระเอกอีกแล้ว เข้ามาปรากฏตัวต่อหน้าเธอ และในห้องสมุดก็ยังเจออยู่แบบนี้เรื่อยมา จากที่คิดว่าเล่นเกมเพื่อความสนุก แต่ตอนนี้นางเอกกลับรู้สึกผูกพันกับพระเอกในเกมเข้าซะแล้ว เพื่อนที่ร้านเกมก็บอกนางเอกว่า การห่างหายไปของคนในโลกออนไลน์นั้นเป็นเรื่องปกติ นางเอกเดินหน้าเศร้ากลับมาที่หอพัก แล้วก็เจอกับเพื่อน และเพื่อนก็บอกว่ามีคนกำลังตามหาเธออยู่น่ะ เมื่อนางเอกเข้าไปในเกม เธอก็รู้เลยว่าที่พระเอกหายไปนั้น เพราะวันนั้นเขาขับรถชนต่างหาก นางเอกกำลังจะถามต่อไปว่าอาการเป็นยังไงบ้าง แต่แล้วไฟมันก็ดันดับซะก่อน นางเอกจึงรีบวิ่งออกไปจากหอพักเพื่อไปยังร้านเน็ตอีกรอบ พระเอกที่นั่งอยู่กับเพื่อนเมื่อรู้ว่านางเอกนั้นออนเกมอยู่ ก็รีบวิ่งออกมาจากหอพักเช่นกัน เขาต้องการวิ่งไปหานางเอก ทั้งคู่วิ่งมาเจอกันยังสะพาน แต่นางเอกก็ไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใคร นางเอกก็รีบวิ่งเข้าไปล็อกอินอย่างเดียวเท่านั้น ทั้งคู่ได้เจอกันในเกมจนได้ แล้วพระเอกก็ไม่รอช้าที่จะบอกนางเอกว่า เรานัดเจอกันเถอะ วันต่อมานางเอกของเราก็ชวนเพื่อนไปซื้อเสื้อผ้าและรองเท้าใหม่ทันที โดยเธอบอกกับเพื่อนว่าจะไปสัมภาษณ์งานน่ะ ซึ่งชุดแรกที่ออกมามันก็โตเกินวัยไปหน่อยสำหรับเธอ ชุดต่อมาก็ใส่ออกมาได้สวยจนเพื่อนๆต่างชอบมากๆ แต่นางเอกก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะต้องเอามือปิดที่หน้าอกตลอดแบบนี้ก็ไม่ไหว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นชุดที่3เลยละกัน สวยหวานน่ารักเรียบร้อยสมวัย แต่เพื่อนๆก็แปลกใจว่าแค่ไปสัมภาษณ์งานแค่นี้ทำไมจะต้องสวยขนาดนี้ด้วย แถมก่อนสัมภาษณ์งานยังเป็นวันสอบ final อีกด้วย เมื่อถึงวันสอบนางเอกก็แต่งตัวมาซะสวยเชียวเพื่อมาสอบ final นางเอกเธอรีบทำข้อสอบอย่างไวที่สุดเพื่อรีบออกไปจากห้อง แต่ครูก็ไม่ยอมให้เธอออกไป เพราะถ้าออกจากห้องก่อนเวลาอาจจะไปส่งโพยให้เพื่อนก็เป็นได้ นางเอกจึงต้องรอจนหมดเวลาสอบแต่รีบวิ่งออกไปรอพระเอกที่สะพานตามที่นัดหมาย ในระหว่างที่นางเอกกำลังรออยู่นั้น เธอก็สังเกตเห็นพระเอกกำลังยืนรอใครสักคนอยู่ และกำลังเดินตรงมาหาเธอ นางเอกหันไปทักทายตามมารยาทว่า รุ่นพี่บังเอิญจังนะคะ แต่พระเอกก็ตอบกลับมาว่า ไม่บังเอิญหรอก ฉันรอเธออยู่ นางเอกอึ้งไปเลยเมื่อรู้ว่ารุ่นพี่ที่ฮอตที่สุดคือสามีของเธอในเกม พระเอกชวนนางเอกไปที่อื่น เขากำลังจะไปเอารถเพื่อมารับเธอ ซึ่งเมื่อนางเอกเห็นว่ารถที่เขาว่าเป็นรถจักรยาน นางเอกก็ยิ่งตกใจไปกันใหญ่ เพราะถ้านั่งซ้อนด้วยกันไปแบบนี้ คนทั้งมหาลัยก็จะมองว่าฉันและพี่เป็นแฟนกันนะคะ พระเอกก็บอกว่า แล้วเราสองคนไม่ได้กำลังคบกันหรอกเหรอ พระเอกรีบชวนให้นางเอกขึ้นมาได้แล้ว เพราะจะต้องรีบไปแข่งบาส เมื่อนางเอกยอมขึ้นซ้อนจักรยาน เพื่อนก็โทรมาตามพระเอกให้มาไวๆ พระเอกก็ตอบตรงๆเลยว่ากำลังเดทอยู่ นางเอกที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ถึงกับสะดุ้ง ที่รุ่นพี่จริงใจและตรงไปตรงมาแบบนี้ และด้วยความที่ชุดมันสั้นมาก เธอก็พยายามจะเอามือปิดกระโปรงไม่ให้มันเปิดออก ซึ่งเมื่อพระเอกสังเกตเห็น เขาก็รีบจอดรถจักรยาน และรีบลงไปซื้อขนมหลายถุงเลยล่ะ เพื่อมาฝากให้นางเอกถือ นางเอกรู้สึกได้เลยว่า เขาอบอุ่นที่รู้ว่าเธอกำลังต้องการอะไรสักอย่างเพื่อมาปิดขาอยู่พอดี เธออยากจะเอื้อมมือไปกอดที่เอวของเขา แต่มันก็ดูไม่เหมาะสมในตอนนี้ จึงได้แต่จับชายเสื้อเท่านั้น เมื่อถึงเวลาแข่งบาสนางเอกก็ไปนั่งกับเพื่อนๆ พระเอกมองไปบนอัฒจันทร์เพื่อมองนางเอกคนเดียวเท่านั้น แต่แฟนคลับของพระเอกก็นึกว่ากำลังมองเธออยู่ พระเอกมองอยู่อย่างนั้นจนนางเอกแทบอยากจะเอาถุงมาปิดหน้า เมื่อเริ่มแข่งบาสเท่านั้นแหละ พระเอกก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และสาวๆก็กรี๊ดพระเอกจนสนามแทบแตก นางเอกก็ยิ้มปลื้มไปกับสามีตัวเองเก่งจัง เพื่อนนางเอกก็บอกว่าพระเอกน่ะว่ายน้ำเก่งกว่าเล่นบาสอีกนะ เพราะนางเอกเธอได้ยินแบบนี้ว่าพระเอกนั้นว่ายน้ำเก่ง เธอก็นึกถึงตอนที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำขึ้นมาทันที แล้วจู่ๆตัวนางเอกก็เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนเพื่อนทักว่าเป็นอะไรน่ะ นางเอกเธอก็หันมาบอกว่าทะลึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนน่ะยังไม่ได้คิดอะไรเลย นางเอกมโนอยู่คนเดียวล้วนๆ เมื่อแข่งไปได้แค่ครึ่งเดียว พระเอกซึ่งกำลังดื่มน้ำอยู่นั้น ก็เดินตรงไปที่บนอัฒจันทร์ แฟนคลับก็นึกว่าจะมาหาเธอก็รีบยืนขึ้น แล้วก็หน้าแตกทันที เพราะพระเอกบอกกับนางเอกว่า พรุ่งนี้จะทำอะไรเหรอ พร้อมกับขอนั่งข้างๆนางเอก ท่ามกลางสายตาของสาวๆที่ต่างอกหักกันทั้งโรงยิม เมื่อนางเอกกลับมาที่หอพัก เพื่อนๆก็ต่างมารุมถามนางเอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับเธอ นางเอกก็ตั้งใจเล่าเอามากๆ โดยเริ่มต้นจากตั้งแต่เธอเจอแมลงสาบในห้อง เพื่อนๆเมื่อได้ฟังก็บอกว่าอย่าลีลา คุยไปคุยมาก็ไม่ได้ความอะไรเลย นอกจากเรื่องของแมลงสาบเท่านั้น นางเอกปั่นจักรยานกับพระเอก แล้วเธอก็ถามว่าคาดหวังไหมว่าฉันจะหน้าตาเป็นยังไง พระเอกก็บอกว่าเปล่า ฉันเคยเห็นเธอแล้ว เคยเห็นตั้งแต่ตอนที่เธอขี่จักรยานมาตัดหน้าฉันเพื่อไปเล่นเกมในร้านเน็ตนั่นแหละ และในวันนั้นจู่ๆพระเอกก็รู้สึกอยากรู้จักกับนางเอกขึ้นมา เขาจึงเดินตามเธอเข้าไปข้างใน จนได้รู้ว่านางเอกก็คือหลูเว่ยเว่ยเว่ยที่เล่นเกมได้เก่งมาก หลังจากนั้นพระเอกก็เห็นนางเอกเข้าไปป่วนในงานแต่งงานของเจ้าสำนัก พระเอกจึงเข้าไปทักนางเอกและขอเธอแต่งงาน พระเอกพานางเอกมาที่ห้องของชมรม แล้วก็บอกนางเอกว่าเขากำลังเขียนเกมอยู่กับทีมงานเพื่อนๆ นางเอกหันไปเจอเกมตู้ ทั้งคู่เล่นเกมตู้ด้วยกัน พระเอกก็ชนะเหมือนเดิม เพราะเขานั้นเก่งมาก และก็ชอบเกมมาตั้งแต่เด็ก นางเอกเริ่มรู้สึกว่าเหมือนฝันที่เธอได้รู้จักกับพระเอกแบบนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนหน้าไม่กี่วัน เราเดินสวนกันก็เหมือนกับคนแปลกหน้า พระเอกเห็นดังนั้น เขาจึงเข้าไปกอดเธอ ซึ่งเพื่อนทั้งสามคนก็เข้ามาเห็นเข้าพอดี นางเอกรีบเข้ามาแนะนำตัวว่า เธอชื่อเว่ยเว่ย ซึ่งเพื่อนของพระเอกก็รู้ดีอยู่แล้วว่านางเอกเป็นใคร แต่พอนางเอกบอกว่า เธอคือหลู่เว่ยเว่ยเว่ยในเกม เพื่อนๆก็ต่างตกใจกันใหญ่ เพราะคิดว่าหลู่เว่ยเว่ยเว่ยเป็นชายที่แต่งหญิงต่างหาก นางเอกถูกเพื่อนที่สำนักเก่าชวนไปกินข้าวเพราะอีกไม่กี่วันเพื่อนรุ่นพี่ก็จะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกซึ่งทุกคนที่มาก็ต่างคิดว่านางเอกเป็นกระเทยแน่ๆแล้วก็มีกระเทยเดินมาก่อนหน้านางเอกจริงๆด้วยแต่เมื่อทุกคนเจอนางเอกที่สวยขนาดนี้เดินเข้ามาในงานคนที่อึ้งคนแรกก็คือในแว่นที่เป็นสามีเก่าของนางเอกในเกมเขายิ่งชอบนางเอกมากกว่าเดิมซะอีกจนเมียใหม่ในเกมที่นั่งอยู่ข้างๆหึง เมื่อถึงเวลากลับบ้านในแว่นก็อาสาจะไปส่งนางเอกถึงที่บ้านทั้งๆที่เมียใหม่ก็นั่งอยู่ข้างๆสักพักเทพบุตรตัวจริงของนางเอกก็เดินเข้ามาอย่างหล่อพร้อมกับถือร่มมาด้วยและมารับนางเอกกลับบ้านเพื่อนๆเห็นก็ต่างอึ้งกันไปตามๆกันเมียใหม่เจ้าสำนักอิจฉานางเอกมากจึงใส่ร้ายนางเอกว่านางเอกน่ะรัดมากอ่อยผู้ชายในเกมไปทั่วแถมยังแต่งงานในเกมตั้ง2 รอบ พระเอกก็ตอบไปว่าตราบใดที่เว่ยเว่ยอยู่กับฉันฉันไม่สนใจเรื่องพวกนั้นหรอก แล้วพระเอกก็เดินกอดนางเอกโชว์ซะเลย ในระหว่างทางนางเอกก็ถามว่าถ้าฉันเป็นคนแบบนั้นจริงๆพี่จะว่ายังไงหรอพระเอกก็บอกว่าไม่ถ้าเธอก้าวออกนอกกำแพง1 นิ้วฉันก็จะขยับกำแพงออกไปตามเธอ1 นิ้วเช่นกัน และเขายังบอกอีกว่าเธอน่ะเป็นแฟนคนแรกของฉันเพราะฉะนั้นอะไรที่คนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้เพื่อเธอ ต่อมาในช่วงเทศกาลปีใหม่นางเอกเธอก็ต้องกลับบ้านจริงๆแล้วเธอไม่อยากกลับสักเท่าไหร่แต่ก่อนหน้าที่เธอยังไม่รู้จักกับพระเอกเธอก็จองตั๋วกลับบ้านไว้แล้ว ส่วนพระเอกและเพื่อนๆอีก3 คนก็จะอยู่ส่งงานต่อที่นี่และฉลองกัน4 คน นางเอกก็ยังคงเป็นห่วงพระเอกอยู่ดีว่าจะหาร้านกินฉลองปีใหม่ที่ไหนกันนางเอกรู้สึกเศร้ามากที่ต้องกลับบ้านแล้วจริงๆส่วนพระเอกก็รู้สึกไม่ต่างกัน เมื่อพระเอกไป present งานก็ปรากฏว่าพวกเขาและเพื่อนโดนบริษัทชั่วขโมย ID เกมของพระเอกไปทำเป็นเกมของตัวเองแถมยังมีหน้าจะจ้างทีมพระเอกเข้ามาช่วยพัฒนาเกมอีกด้วย พระเอกไม่สนใจเขาฉีกสัญญานั้นทิ้งทันทีและกลับมาที่ชมรมตามลำพังส่วนเพื่อนอีก3 คนก็ขอตัวกลับต่างจังหวัด เขาและนางเอกโทรคุยกันทางโทรศัพท์นางเอกก็ถามว่าวันนี้พี่ไปฉลองที่ไหนล่ะคะพระเอกก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าเขาล้มเหลว ก็ได้แต่โกหกนางเอกไปว่ากำลังกินเลี้ยงอยู่น่ะ เขาหยิบเมนูจากที่อื่นและมาบอกนางเอกว่ากำลังกินอาหารที่ดีๆทั้งนั้นเลย แต่ที่ไหนได้พระเอกของเรามาหาซื้อข้าวที่ข้างทางเท่านั้น พระเอกกลับมาที่ชมรมเพราะสัญญากับนางเอกไว้ว่าจะเข้าล็อกอินในเกมก่อนเขาดาวคืนนี้นางเอกเธอก็เข้าเกมทันเวลาเขาดาวพอดีซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับพระเอกแต่ก็นั่งเขาดาวในเกมไปพร้อมๆกันซึ่งพลุที่จุดนั้นก็เป็นพระเอกนี่แหละที่เป็นคนจุดในเกมสักพักพระเอกก็เดินเข้ามาหานางเอกและจับมือเพื่อดูพลุไฟไปพร้อมกันนางเอกประทับใจมากมันเหมือนจริงจนนางเอกนั้นเหมือนเข้าไปอยู่ในบรรยากาศสุดโรแมนติกนั้นเลยทีเดียว เมื่อนางเอกได้เจอกับเพื่อนทั้ง3คนของพระเอกเธอจึงได้รู้เลยว่าโปรเจกต์ของพวกพระเอกนั้นล้มเหลวเธอรีบนั่งรถไฟกลับมาหาพระเอกในทันทีเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนางเอกมายืนตะโกนเรียกเขาแต่เช้าเมื่อเขาเดินออกไปดูก็พบว่านางเอกและเพื่อนรักทั้ง3คนกลับมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนพระเอกพระเอกร้องไห้ออกมาเขาเลือกคนไม่ผิดจริงๆเพื่อนๆต่างขึ้นลิฟต์ไปบนชมรมด้วยกันแต่ทันใดนั้นเองเมื่อเพื่อนออกไปจากลิฟต์จนหมดพระเอกก็ดึงตัวนางเอกเข้ามาในลิฟต์และปิดลิฟต์ พร้อมกับตรงเข้าไปจูบนางเอกในลิฟต์เพราะคิดถึงเธอเอามากๆนางเอกไม่ทันได้รู้ตัวแต่ก็ไม่ทันซะแล้วเธอโดนเขาจับมือแนบไปกับกำแพงของลิฟต์ เมื่อพระเอกนั้นถอนจากจูบนางเอกพักเดียวเท่านั้น แล้วเขาก็เข้าไปจูบนางเอกใหม่อีกรอบซึ่งทั้งคู่ก็จูบกันอยู่นานมากๆจนเพื่อนที่อยู่ข้างนอกต้องกดลิฟต์และเปิดออก เมื่อลิฟต์เปิดออกมาเท่านั้นแหละเหตุการณ์ก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นเพื่อนทั้ง5คนก็ตกลงกันว่าพวกเขาจะสร้างเกมขึ้นมาใหม่ด้วยกัน และหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็เข้ามาระดมสมองสร้างเกมใหม่ขึ้นมาอีกครั้งจนสำเร็จจนได้ แล้วก็มีนักลงทุนรายใหญ่เข้ามาร่วมหุ้นด้วย จนเวลาผ่านไป4ปีนางเอกและพระเอกก็ได้เป็น CEO ซะแล้วเกมของพวกเขานั้นโด่งดังมากและประสบความสำเร็จมากๆซะด้วย นางเอกและพระเอกขึ้นไปบนยอดตึกซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็นึกถึงช่วงเวลาที่ได้เจอกันหรือเริ่มคุยกันอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกที่ยอดเขาแห่งนี้ พระเอกบอกว่าสักวันฉันจะพาลูกมาที่นี่ให้ได้ นางเอกเธอก็ต้องมีลูกให้กับพระเอกแล้วเหรอเนี่ย ในตอนนี้พระเอกก็มั่นใจแล้วว่าเขาตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่วันที่นางเอกขี่รถจักรยานจะมาชนเขานั่นเอง หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ